สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับนี่เมื่อนี้ พาท่านผู้ชมมาพิจารณากันกับรถกระบะ4ประตูนะครับ เอามาร่วมให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันในราคาหลักหมื่นนะครับ ในราคาหลักหมื่น <laughs> นี่ มีอยู่3คันครับเมื่อนี้นำมาร่วมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันไกลๆพร้อมกับเจาะรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยครับ กับคลิปนี้ไปเลยเอาตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่ พามาเบิ่งทั้ง3คันกันเลยครับ เมื่อนี้ครับมี Ford Ranger 4 ประตู ตัวนี้จดทะเบียนปี 50 นะครับ แล้วก็มี Mitsubishi L200 Strada ตัวนี้เครื่อง 2008 ครับ ตัวกลางนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดวิ่งชิวๆเลยครับ เดี๋ยวพาเจาะรายละเอียด ราคาพิเศษ กับอีกอย่าง4ประตูสีแดงครับนี่ถือบ่แพงกระแดงไว้ก่อนครับนี่ตัวนี้ครับนี่4ประตูเครื่องยนต์ 2.5 ประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับรถกระบะ4ประตูเนาะเอาตามเบิ่งกันใกล้ๆครับมานี่พาชมกันเบิ่งไปที่ละขั้นสะกอนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันไปเรื่อยๆ จังขั้นสีแดงนี่ราคา 35,000 บาทนะครับคันสีแดง 35,000 บาท อันนี้เอกสารพร้อมเล่มมีภาษีปี 66 นะครับ ยังบ่ได้จดใหม่ครับ สามารถต่อทะเบียนได้เลย แล้วก็คันที่2นี่ราคาก็คือ 52,000 บาทครับ อันนี้เอกสารพร้อมครับนี่ ช่วงล่างเปลี่ยนลูกยงลูกยางมาเรียบร้อยแล่นร้อยได้สบายครับนี่บ่มีสั่นบ่มีสะดุดอันนี้ภาษีพร้อมนะครับ 2568 นะครับภาษี 68 นี่สำหรับคันนี้52,000นะครับ แล้วอีกคันตัวนี้นี่ตัวนี้ครับนี่ราคา 79,000 บาทนี่ Ford คอมมันเร็วตัวแรกนะครับ ตัวนี้ Ford คอมมันเร็ว เครื่องดีสตาร์ทวิ่งง่ายวิ่งไกลอีกตั้งหากครับแล่นได้รอบทั่วประเทศยางดียางสวยครับทั้ง4เซน4ประตูนะครับเอาเบิ่งรายละเอียดไปที่ละขั้นครับบานี้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจครับนี่รถ4ประตูรถนั่งเนาะพร้อมกับไปขนสัมภาระขนสิ่งขนของขนเงินขนทองเข้าบ้าน <laughs> นี่อันนี้ย้ำบอกแล้วก่อนว่าคันนี้ขายตามสภาพนะครับ ในราคา 35,000 บาท 35,000 บาทได้อย่างแน่นะครับตามเบิ่งครับผมกอไก่ท่อทหาร 7268 มหาสารคาม นี่หน้าสวยๆแบบนี้ครับเต็มๆเดี๋ยวผ้าสตาร์ทให้เบิ่งครับนี่ไฟตาเพิ่นอยากออกเหลืองนะครับ ไฟตาเพิ่นต้องไปขัดใหม่ นี่ครับนี่ช่วงคางทางล้อครับเบิ่งซุ้มล้อกันไปสักวันครับ แห้งๆนะครับซุ้มล้อแห้งๆนี่รถบ่ทันได้ล้างขัดสีสวีวันครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับนี่จะทำการล้างให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันแต่ว่าสีมีแตกนะครับรอบข้างประตูมีรอยผุบ้างนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ ตรงนี้มีรอยผุนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ภายในสวยครับคอนโซลกับบงก็ยังคอนโซลเบาะบ่ขาดนะครับเบาะสวยแผงประตูก็ไม่แตกนี่ประตูกึบๆครับ สีเดิมๆสวยๆทั้งคันครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้แบบทางด้านหลังคาแตกนะครับมีรอยเห็ดสีมาแตกจักหน่อยครับนี่ ด้านนี้นะครับเอาเบิ่งแล้วพิจารณากันเอาเด้อรถกระบะ4ประตูคันละ 35,000 บาทล้อใหญ่ๆใส่โตๆครับนี่บ่มีพื้นกระบะไลเนอร์นี่เบาะทางด้านหลังครับกระจกขึ้นลงด้วยมือหลังคาสะอาดนะครับ หลังคาก็ สะอาดพอใช้ครับนี่ ปิดประตูกรึบๆโอ้โห สิ่งได้วิ่งได้ครับนี่ ปึ๊บนั่นเอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปเบิ่งเดี๋ยวสิสตาร์ทให้เบิ่งครับมาฟังเสียงสตาร์ทพร้อม นี่ทางด้านหลังเพิ่นนะครับ นี่ ด้านหลังกระบะท้ายก็จะมีสนิมกินบ้างแต่ว่าก็สวยอยู่นะครับหน่วยร่วมกับน่าดูครับน่าดูเบิ่งทางใต้ท้องเพิ่นครับนี่ บ่มีล้ออะไรนะครับ เพลาแห้งๆครับนี่แต่ว่าตัวที่ติดไว้ถ้าลากรถนี่ตัวนี้ถอดออกนะครับ ตัวนี้จะถอดออกครับนี่บอกท่านผู้ชมก่อนว่าได้ไปแบบลักษณะนี้นะครับ นี่ รถราคา 35,000 บาท พาเบิ่งรอบๆกันครับ ล้อหลัง ครับคัสซี่สวยนะครับคัสซี่เดิมๆสวยๆ นี่ครับคัสซี่สวยๆเลย นะครับ นี่เปิดประตูทางด้านขวามือให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อม นี่ครับนี่แผงประตูสวยนะครับเบาะด้านคนนั่งมีรอยแตกนิดหน่อยแต่ว่าน่าเกลียดนะครับว่าน่าเกลียด ครับนี่ ด้านนี้ครับนี่ฟังคนขับนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ท่านได้ดูก่อนเบื้องขาเกียร์รถ ขาเกียร์ไทเท่ครับนี่ <laughs> เอาเครื่องเสียงมีนะแต่อาจจะใส่บ่ได้ครับต้องเช็คเอาแอร์ก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเช็คเองนะครับแอร์เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังเสียงจักหน่อยครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้บ่ท่านได้เอาสวิตช์เข้ากับพวงกุญแจนะครับดังนั้นสิสตาร์ทแบบ ทางลัดอยู่ครับนี่ เพราะว่ารถคันนี้ขายกันตามสภาพนะครับให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณากันตามสภาพนะครับนี่เอาเปิดเครื่องก่อน นี่เครื่องยนต์ 2,500 กรองเปื่อยๆ นี่ครับนี่เอา ขออนุญาตเด้อ ครับ ขออนุญาตก่อนครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน เดี๋ยวพาสตาร์ทเบิ่งครับ นี่ สตาร์ทไปด้วยครับนี่ ติดบ่ล่ะ เอาติดบ่ติดก็ต้องลองเบิ่งล่ะครับ <laughs> นี่นะครับ พวงมาลัย power <laughs> แอร์มีนะครับแต่ว่าต้องเช็คเอา ปุ่มแอร์ปุ่มหยังมีครบนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องเพิ่นต้องไปแต่งไปเติมเสริมอีกนิดหน่อย เพราะว่ารถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถเครื่องยังฟิตๆอยู่ ขายตามสภาพนะครับ เบิ่งน้ำก่อนเบิ่งน้ำก่อนเห็นวางสิกับเบิ่งน้ำก่อน นะครับ น้ำบ่ดันนะครับน้ำวนดีนะครับ น้ำไม่ดัน แต่ว่าหม่องควันเพิ่นอยู่ไสบุ หาบ่ได้เห็นอยู่หม่องควันเพิ่น แต่เก่าอยู่แถว แถวใดบุแถวใด วิ่งได้ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับรถคันนี้ นี่คันสีแดง 35,000 บาท <laughs> พวงมาลัย power ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งทางหลังควันบ่ ครับ ไม่ควันนะครับไม่ควัน นี่ ขั้นแรกกับปลาเข้าไปหลายนาทีแล้วดิ <laughs> เดี๋ยวครับไปท่านผู้ชมล่องเบิ่งครับ อันนี้ล่องได้นะครับใช้งานได้ปกติ เอา ปิดซะก่อนเนาะครับเนาะปิดเครื่องซะก่อน ครับ ดับเครื่องก่อนครับผม อ้าว เดี๋ยวพาไปขั้นที่สองต่อครับ นี่ สำหรับคันที่สองราคา 52,000 บาทนี่คันนี้เอกสารพร้อมโอนครับเป็นรถสวยๆทั้งคันเลยครับสีบางๆเริ่มต้นจากหน้าตาล่อๆ ครับ นี่ เอาล้อใหญ่ๆบิ๊กๆจังซี่ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปเบิ่งพร้อมเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกระจกนี่ขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับคันนี้ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ครับนี่คอนโซลบ่แตกครับนี่ภายในสวยเบาะบ่ขาดแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะครับแผงประตูนี่ครับนี่เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับเอาผ้าเบิ่งกันใกล้ๆครับคัดซี่สวยนะครับบ่เสียรูปบ่เสียทรงครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานเนาะครับนี่รถกระบะ Mitsubishi L200 Strada 4ประตูขั้นที่2นี่มีกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ มีให้พร้อมนี่เอกสารครบพร้อมโอนเบื้องใต้ท้องเพิ่นครับล้ออะไรมีครบนะครับสำหรับล้ออะไรมีครบนี่ท่านผู้ชมผู้ที่สนใจมองหารถใช้งานเอาว่าแล้วติสตาร์ทให้เบิ่งก่อนพาเบิ่งคลิปรวมๆนะครับบ่ได้เจาะลึกคักนี่เอาเบิ่งทางใต้ท้องครับนี่คัดซี่สวยนะครับรถคันนี้คัดซี่สวยประตูไม่หย่อนครับนี่ ประตูด้านขวาข้างนี้จะเปิดบ่ได้แต่ว่าประตูด้านขวานี่ฝั่งคนขับฝั่งโซเฟอร์นี่เปิดได้ปกตินะครับ อ้าวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเบิ่งเลยครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูไปเลย นี่ ครับ สตาร์ทเครื่อง แต่ครับ บึ้มเดียวนะครับบึ้มเดียวนะเปิดเครื่องให้เบิ่งก่อน นี่สำหรับท่านที่มองหารถนะครับรถใช้งาน เอาไปใช้งานลุยๆแบบบ่ต้องแพงครับ ราคาบ่แพงอีกต่างหาก นี่นะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์2008เครื่อง2008นะครับ วิ่งได้ใช้งานปกติแล่นได้ไกลครับส่งในทั่วประเทศ เดี๋ยวขออนุญาตค้ำฝากระโปรงก่อน นี่ คันนี้รู้สึกว่า ดึงให้เบิ่งก่อนครับ นี่บ่มีควันนะครับ ไม่มีควัน เครื่องแน่นปิ๊กเลย นะครับน้ำไม่ดัน นี่นะครับ น้ำบ่ดันนะครับน้ำวนดีนะครับ นี่ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานรถกระบะ4ประตู ตัวนี้แอร์มีนะครับแต่ว่าเขาต้องไปเช็คเองเพราะว่าคอมแอร์มีครบ อันนี้เขาต้องไปเช็คไปเบิ่งเอานะครับอุปกรณ์แอร์มีเพิ่มเติมครับแต่ว่าเขาต้องไปเช็คเอา เป็นอีกคันหนึ่งที่ขายกันตามสภาพในราคาเพียง 52,000 บาทครับนี่สำหรับ4ประตูคันนี้เนาะครับนี่เอาดับเครื่องก่อนครับดับเครื่องก่อนมีตำหนิตรงนี้นะครับ ตำหนิอยู่ตรงนี้ครับนี่ฝั่งขวามือแก้มขวามือนอกนั้นใช้งานได้ปกติครับ อ้าวปิดเครื่อง นี่ สตาร์ทใช้งานได้โอ้ลืมตัวนี้ลืมเอากระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับต้องไปเช็คเบิ่งอีกที่หนึ่งครับผมแต่ว่าก็ขึ้นได้ลงได้ครับ อ้าวปิดประตูกรึบกรึบขั้นที่สอง รอไปขั้นที่สามครับบัดนี้ นี่สีขาวสวยๆรถคันนี้ครับนี่กระบะ Ford Ranger 4 ประตู กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เครื่องยนต์คอมมอนเรลประหยัดน้ำมันครับนี่รถคันนี้แล่นได้ใช้งานปกติแต่ว่าภาษีเพิ่นปี66นะครับตัวนี้ภาษีเขาอาจจะต้องไปซ่อมไปเติมเอาไปต่อเอานะครับนี่ส่วนล้อรถนี่โดยรวม ดอกยางใช้งานได้อีกโดนนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันสะก่อนสำหรับท่านที่มองหารถกระบะเป็นทางเลือกเนาะครับที่ประตูไปใช้งานในชีวิตประจำวันนี่ครับซุ้มล้อแห้งๆเลยครับบ่มีหมองยศหมองเยิ่มสวยครับคัดซี่เดิมๆครับคัดซีสวยนะครับนี่ สำหรับรถคันนี้คัดซี่เดิมๆครับคัดซีเดิมๆสวยๆให้ท่านผู้ชมพิจารณากัน ก็ให้เบิ่งครับ เสียงครับนี่เอาเปิดประตูให้ดูก่อนนี่ภายในเบาะบ่ขาดนะครับเกียร์ไทเท่อีกต่างหากกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าแต่ว่าบ่ทันได้ล้างเด้อรถยังไม่ได้ล้างนะครับลองดูครับนี่หลังคาเพิ่นสวยครับไม่ดำไม่มีรอยเจิมนี่เดี๋ยวสตาร์ทติดเครื่องให้เบิ่งครับกระจกขึ้นได้ขึ้นลงได้ปกติทั้ง4บาน นี่ครับนี่บ่สุดบ่นั่นครับนี่ สวยครับแผงข้างประตูสวยเบาะงามครับนี่เอาแทบบ่มีที่ติรถคันนี้เดิมๆครับบอกเลยว่าบ่เคยถูกชนข้างชนหน้าชนหลังพลิกคว่ำมาแท้แน่นอนเพราะว่าประตูเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าครับนี่เบื้องด้านหน้าครับประตูนี้ โอ้นี่ครับนี่สวยครับนี่อันนี้ก็ประตูสวยนะครับ เดิมยังคือเก่าครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนี่คือเก่านะครับนี่ครับนี่เม็ดอาร์คมีเหมือนเดิม เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งเอาสำหรับกระบะ Ford Ranger 4 ประตูด้านกระบะท้ายครับนี่ มีแบบนี้ให้เบิ่งก่อนครับล้อยางใส่งานอีกยาวๆครับแต่ว่ามีรอยเจาะกระบะท้ายครับนี่ ครับบ่รู้ว่าเพิ่นเจาะเฮ็ดหยังเด้อเจ้าของเก่าเพิ่นอันนี้ก็พิจารณากันเอาครับเป็นรถอีกคันที่น่าใช้ นี่ทะเบียน546401นะครับนี่ครับนี่ ล้ออะไรไม่มี ครับแต่ว่าช่วงล่างแห้งดีครับ ช่วงล่างสวย แห้งๆเลยครับ ฝาท้ายเดิมๆเคาะดังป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 ัง <laughs> เอาสำหรับท่านที่มองหารถ4ประตูใส่งานคัสซี่สวยๆราคาบ่แรงครับเพียง 79,000 บาทเท่านั้นกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ครับสตาร์ทบึ้มเดียวติดบึ้มๆเลยครับ สตาร์ทชึมๆเลย เนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับนี่สำหรับรถกระบะเนาะเอาเพื่อจะได้สนใจก็ สอบถามได้นะครับ ปิดประตูกรึบๆครับนี่ปิดประตูกรึบๆเอาด้านขวามือ เบิ่งทางหน้าครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งเอาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งก่อน นี่นะครับ รถคันนี้วิ่งได้ใช้งานมาแล้ว 163,356 กิโลนะครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับตัวนี้ชื่อเดียวนะครับ แน่ เอา เดี๋ยวเบิ่งกันไปใกล้ๆชมกันเบิ่งเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งพร้อม นี่ ครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับด้านนี้ออโต้นะครับด้านนั้นนะครับนี่ ขึ้นลงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดไปเบิ่งห้องเครื่องครับ รถสวยครับเดิมครับเบิ่งไงซุ้มล้อแห้งๆครับ ซุ้มล้อแห้งๆราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นครับ นี่ล่ะนี่เลย นี่นะครับห้องเครื่องเพิ่น เพราะมาเร็วตัวแรกแต่ว่าเสียงเครื่อง บ่นิ่งปานใดครับแต่ว่าก็โอเคใช้งานได้ปกติครับ แอร์บ่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นแต่ว่ามีคอมมีหยังครบนะครับ แอร์ไม่เย็น แผ่นเพจยังคือเก่า ครับ แผ่นกันร้อนยังคือเก่าครับแน่ เอาเดี๋ยวปิดซะก่อนครับนี่ นั่น เอาสำหรับท่านที่สนใจรถกระบะ4ประตู ครับนี่ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ